ในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าชั่วว่าเสื่อมเราต้องฝืนต้องต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดกับธรรมะเราต้องกล้าและบากบัน่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดีเป็นความถูกต้องและเป็นธรรมยาทีดาราด้าไม่ยึดติดก่ลั วันหนึ่งเรามีชื่อเสียงเราดังมากๆมาถึงอีกวันหนึ่งเนี่ยคนแทบจะไม่รู้จักเราเลยชื่อเสียงมันไม่ใช่สิ่งทีย่ยั่งยืนพอเราจะจากมาก็ไม่รู้สึกว่าตัดสินใจผิดถ้าถามว่าต้องรู้สึกยังไงกับทุนมันคงเป็นเกียรติที่สูงสุดในชีวิตของเราทนุนนั้นถ้าไม,ม่หดเนินจเป็นทุนที่ไม่มีครอบผูกมัดไม่จําเป็นต้องกลับมาใช้ทุนท่านอยากจะให้ทุกคนทําด้วยจิตสํานึกของตัวเองสำหรับ ตัวต้าแล้วก็จะทําหน้าที่ให้ดีที่สุดจะไม่ให้เสียไปแม้แต่บาทแม้แต่ซื้อตอ์เดียวก้าพยายามจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเนี่ยว่าคนเราถ้ามีความตั้งใจถ้าเกิดมีความมุ่มานะเนี่ยทั้งวันมันต้องประสบความสำเร็จตั้งแต่ถ้าเกิดมาเราก็มีในหลวงคอยดูแลมันเป็นความรู้สึกที่ประเทศอื่นในโลกเนี่ยมันไม,ม่มันไม่มีเลยจริงๆเรารักพระเจ้าอยู่หัวของเราเราควรจะต้องมีความภูมิใจที่เราอยู่ในพืน้นแผ่นดินเดียวกัน ที่ที่เราจะเรียกได้ว่าบ้านม่อยู่ที่เราคือที่คนไทยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องกลับมาช่วยเหลือประเทศชาติของเรามันเป็นเป้าหมายหลักของชีวิตอย่างหนึ่งของบ้าน